Khunpon Play and Learn together. สวัสดีค่ะวันนี้วันนี้มารีวิว shark นะครับ
ครับ
นี่คนได้มาสองตัวแล้ว
พลได้มาจากไหนครับ
คนได้มาจากซีเว่นได้มาสองตัวแล้วครับ
อ้าว ตัวที่พลสะสมมาแล้ว ตัวที่หนึ่งชื่ออะไรครับ
เล็ก
เลดตัวที่สอง
บอม
บอมเบอร์ และก็ตัวที่สามของวันนี้ก็คือชาร์ก
แล้วก็ ตัวที่
ตัวที่
สี่
<laughs> แคปอ้าว
แกะ
ทีนี้เรามาลองแกะกันเลยดีไหม
นี่แกะข้างล่าง
อ่า แกะจากข้างล่างเหรอ ตอนนี้เขาก็บอกว่าให้แกะได้ แต่แกะจากข้างล่างดีกว่าใช่ไหมครับ อ่า จริงๆเราก็ไม่ได้เก็บกล่องเลยนะ อ่า อันนี้อะไรบอกคุณพ่อสิ
Orange.
อ่า เป็นลูกอมกลิ่นส้มเหรอ อันนี้ลูกอมกลิ่นอะไรลูก
Um, strawberry Chanel.
สตรอเบอรี่ อ่า โอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย เอาช้างออกมาเล่นกับเพื่อนๆนะ
นี่
ว้ามันมันทำไมถึงวิ่งแบบนั้นล่ะลูก
ก็มันก็มันเป็นแบบไงอ่ะ
เออ มันวิ่งเร็วมาก <laughs> หล่นเลย <laughs> โอ้ย <laughs> เอาอ่ะทีนี้เรามาเรามาเฉลยกันว่านี้มันคืออะไรนะ มันเป็นเอาไว้ใส่อะไรครับ
ไอ้ลูกอม
อืม ทำอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ทำยังไงอ่ะลูก ทำยังไงเนี่ย
แกะ
ไหนคุณทำเป็นไหม มันดึงยังไงอ่ะ อ๋อ อ๋อ โอเค ไหนดูสิ
ลองนะ
อืม อ้าว ลอง แม่ช่วยแกะนะ
ไม่แกะนี้
สตรอเบอรี่
เยาเยา
ซองสีเขียว
เออดับลงมา
<laughs> อ่ะรีบแกะ รีบแกะ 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 อ้าว ไหนเอาใส่เลย อ่ะ เอาใส่ไว้เลย ได้สอง สองห่อนะ
จับไว้หน่อยได้ไหมดี
อ้าว
ลอง
อืม
ไอ twenty twenty ไม่พ้นทำเอง
แม่ช่วยไหมลูก ครับ อืม อ๋อ ตรงตรงครับ อืม อ้าว โอ้ ลืมนับว่าได้กี่เม็ดนะ สอง สาม สี่ ห้า หก น่าจะประมาณสิบเม็ดนะลูกเนาะ เหมือนเดิม อืม ใกล้ครบแล้วเหลืออันสุดท้ายแล้วครับ อืม เรียบร้อย แล้วก็ปิดเหรอ ชูระวังหนีบมือนะครับเด็กๆ เสร็จแล้ว สวัสดีแชฟ ขอลูกอมกินหน่อยสิ ได้ไหม ได้เหรอ มาเอามาเลยครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บขอชิมซิอร่อยไหม งั้น โอ้ อร่อยจังเลย โอ้อันนี้ อันนี้ดีเลย ทำอย่างนี้ก็ได้เหรอลูก เวลามันคุยกันอะ กดตรงข้างหลังอย่างเงี้ย สวัสดีทุกคน เราก็อยากกินเหมือนกันนะ อืม ใส่ปากเราเลย เงียบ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 อ้าตุ๊บอืม อ้าว จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ เราเจอกันคลิปต่อไป แล้วก็อย่าลืม
กด subscribe บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe ให้ขุนพลด้วยนะคะ สวัสดีครับ
ฝั่งยาวๆนี้เอาไว้ตักเนาะ อ้าว ทีนี้เรามากินกันดีกว่า แกะแล้วนะ ไป <laughs> ขาด โอ้ย อันนี้หลายวันแล้ว เพราะว่าวันนั้นเราแกะเอาแต่ของเล่น แล้วก็ลืมกินไข่แช่ไว้ในตู้เย็น